Action.
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กู ละงึด
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันมือลอย หากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจ6 นาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องเพ็ญ เธอคงมองเห็น ฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจฉันได้เธอมาจะถนอมกล่อมเธอ ยามมองช่างซึ้งเลิศเลอยามเธอโปรยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหนักหนา7 นาฬิกา รีบมาเข้าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสาบสูญ ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกุ๊กตกลมอารมณ์ดีครับ
ผมเดอะตัวอามี่ครับ
ผมกบจิรพัฒน์ครับ
อยู่กับพวกเราในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลงกู
กู ละเงิด
ละเงืดครับโอ้โหวันนี้เมื่อกี้ผมเป็นเลยเป็นบรรยากาศเก่าๆสมัยกระโปรงบานขาสั้นนะครับเพลงแฟนฉันเลยแหละเพื่อนเป็นไง
สมัยกระโปรงบานเลยเหรอ เอาแล้วแฟนกูล่ะ
เอ้า แฟนมึงอะแฟนมึงอะแฟนฉัน
อะไรนะ
เออ
แฟนฉัน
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 พัดลมกินเข่า
เออ แฟนฉันแฟนฉันเพลงนี้ฮิตมากมีการเอานำมาเป็นถ่ายหนังแล้วก็เป็นเพลงของอภิแดงนราธิปกาญจนวัฒน์วงชาตรี
ลมแฟน พัดลม โอ้คนนี้สุดยอดดังสุดยอดแล้ว
สุดยอด โอ้โห
ในอดีต
ใช่ใช่
ต้องยกให้เขาเลย
เออ
ต้องยกให้เขาเลย
ใช่เลยใช่เลย
นะวันนี้ก็ยังคงความขลัง
ใช่แล้ว
และแน่นอนครับวันนี้จะพา ไปคุยกับเด็กสั่งงาน
อื
เด็กสั่งงาน
เด็กราชสีมามึงจบม.2
ม
ได้ม .6 ม .6
มหกมหกอืม
ได้ 2-3 เดือน
อืม
ทำไม
ไอ้โป้โสพลลูกไอ้จิมเพชรตะลาพันธ์2007ราชสีมาเพชรตะลาพันธ์2007
โอ้
จบแล้วมันทำอะไร
เพราะมันมาทำโอ้โหมึง ในวันนั้นน่ะ
อ๋อ
MV เพลงเขา
หนังสั้นหนังสั้น
กูก็ไม่รู้กูดูกูว่าตกลงมันเป็นหนังสั้นหรือเป็น MV หรือเป็นอะไรกูก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันเป็น
ก็จะไปคุยกับมันว่ามึงทำอะไรเนี่ยตัวตนมึงคืออะไร
เออ โอ้
แต่ว่าเราจะไปที่สตูเขา
อืม
ศัตรูเขาเลย
ราชสีมาเรคคอร์ด
แต่กูคงไม่วางไปหรอกว่ะ
อ้าว
มึงจะไปไหน
จะไปไหน
เอากูไป LA
โอ้มึงโกอินเตอร์ขนาดนั้นเลยเนี่ย
ว้ายกู
ไม่ธรรมดา
กบจิรพัฒน์ไม่ธรรมดากันไหน
ไอ LA 101นั่นนี่
หาว่า
<laughs> รู้ทัน
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เออแม่งรู้ทันอะไรเงี้ยว่าแม่งดักก่อนเลยเออเอา
ไอ้ห่าละ
มึงดูหนังหนาวันนี้จะไปทำไม
เออ
LA
โอ้ มึงคิดว่ากบจิรพัฒน์ทำงานกับฝรั่งมาแล้วนะมึง
ตกลงมึงไม่ไปมีงานรับงานไปแล้วโอเคเดี๋ยวกูไปกับไอ้ตู่สองคน
มีงาน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราไปราชสีมาเรคคอร์ดกันครับ ครับวันนี้เราก็จะนำเสนอในกลุ่มของ เด็กสร้างงานนะครับแต่จะเป็นงาน MV จะเป็นงาน
เด็กสร้างงาน
MV งานเพลงงานอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
เกี่ยวกับบันเทิง
ครับสวัสดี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 ครับนะครับคุณโป้โส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พล
ผมหมีภูครับ
คุณหมีภูโอ้โหเสียงหล่อจริงสวัสดีครับผมหมีภู
อืม
งานที่เราทำกำลังปล่อยออกไปถือว่ากำลังเป็นกระแสในกลุ่มของโรงเรียนดังในเมืองโคราช
นี่ในดัง
นี่ในวันนั้น
ครับ
ทำไมได้พล็อตเรื่องได้ไอเดียได้การต่อยอดเริ่มต้นเป็นมาอย่างไร
งานปัจฉิมอะเขาก็เล่นแต่เพลงศิลปินคนอื่นทั่วไปครับ ก็เลยอยากทำเพลงขึ้นมาเพื่อเป็นเพลงของตัวเองอะเอาไปเล่นในงานให้เพื่อนๆมันได้ฟังกันด้วยครับ
ทำไมไม่เป็นเพลงเราว่าเรามีความสามารถไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอโปรเจกต์ตรงนี้ก็คือเราได้รับ การต่อยอด
ครับ
จากพ่อ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นศิลปิน
ครับแล้วก็
ซึ่งไปออกรายการแล้วก็ถ่ายละครถ่ายหนังสั้นถ่าย
ครับ
MV เอาความรู้ตรงนั้นที่เคยไปเดินสายกับพ่อแล้วก็
ซึมซับครับเพลงนี้นะครับเริ่มจากทำนองก่อนผม
ซึมซับ
ทำทำนองขึ้นมาก่อนครับ
อืม
ก็จะมีเขียนเปิดหัวด้วยประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เขียนจบทั้งเพลงก็เลย
อืมอืม
ชวนเพื่อนที่บ้านอยู่ใกล้กันแล้วก็คบกันมานานแล้วครับตั้งแต่อนุบาลเลยครับ
คนนี้เลย อ๋อหมีภูเลย
อ๋อนี่คบกันมาตั้งแต่อนุบาล
ครับผม
เออหมีภู
ก็ช่วยกันเขียนช่วยกันทำสองคนก่อน
ใช่ครับ ครับชวนมาครับก็คือจบด้วย2คนเลยครับ
อืม
อืม
แล้วก็ส่วนฮิปฮอป
อืม
ได้เพื่อนมาแต่งแรปให้
เพื่อนที่เรียนด้วยกันหรือว่าเพื่อนอ๋อ
ใช่ครับเรียนด้วยกันเลยครับผมเรียนห้องเดียวกันเลยครับ
อ๋อ เป็นรุ่นเดียวกันต้องการสร้างอะไรที่ความทรงจำดีๆเพื่อน
อืม โอ้ โอเค ถือว่าเป็นกลุ่มที่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเลย
ครับผม
อืม
แต่ว่า ทำเองมันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กอยู่
อืม
อืม
ก็เลยปรึกษาพ่อไปรบกวนโตโมสตูดิโอครับก็เลยได้พี่ต้อมมาดูเรื่องภาคดนตรีทั้งหมดเลยครับ
โอ้สุดยอดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเออ
ไม่ธรรมดาถึงว่าดนตรีออกมาเนี่ยโอ้โหฟังแล้วแบบขนลุกอ่ะ
มันดูร่วมสมัยดูร่วมสมัย
แต่พอมาดูปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูขนลุกอ่ะเฮ้ยกูดูแล้วกูน้ำตาไหลอ่ะคือไม่ได้ไปเราไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะเปรียบเทียบกับเด็กในวัยเนี้ย
เออ
แต่
มันโอเคเลย
ท้ายที่สุดก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองพ่อแม่ของทุกๆคนด้วยใช่ครับของเพื่อนๆ
ทุกๆคนช่วยกันโอ้โห
เป็นเรื่องที่ดีครับ
ทุกๆคน แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆ
อืม
มันเห็นความรักเห็นความผูกพัน
ท่านเลยครับ
ใช่เรื่องของครอบครัวอืม
เห็นการหล่อหลอมของ หัวใจแต่ละดวงที่เอามา
อืม
กองกันหล่อเป็นหนึ่งเดียว
เริ่มต้นความคิดไม่ได้อยากจะทำเพื่อดังอยากทำเพื่ออะไรแต่ว่า
อืม
อืม
เราทำเพื่อรุ่นเราเองเพื่อเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สร้างความทรงจำที่ดี
ใช่ครับสร้างความทรงจำที่ดีแต่ว่าผลงานออกมามีคนดูแล้วก็โอ้ดีใจแล้ว
อืม อืม
ขอฝากเป็น Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวครับยังไม่มีแฟนเพจครับ
อืม อืม
ชื่อเฟซโป้โสพลภาษาไทยเลยครับ
ภาษาไทยโป้โสพล
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ เพลงนะฮะเพลงติดตามได้ที่จะมี2ช่องทางครับก็คือเพจ Facebook คือ Favor Song ครับแล้วก็ YouTube Favor Song เดียว
Favor Song
ใช่ครับผม
แล้วของหมีภูอ่ะ
ผม มี Facebook
อืมอืม
ธนพลชุนเกาะภาษาไทย
ภาษาไทย
ครับผม
ธนพลชุนเกาะ
ครับผม
อืม
ครับเดี๋ยวเราไปชม MV นะที่ ทีมสร้างงานเด็กๆกลุ่มนี้
เด็กสร้างงาน
ทำกันว่าจะเป็นเพลงแบบไหนอย่างไร
มึงว่า ถ้าในวันนั้นมาถึง วันที่เรา ต้องแยกย้ายกัน มึงจะรู้สึกยังไงวะ
ถ้าถามกู กูก็คงรู้สึกเศร้าไม่น้อยเลยแหละ แต่แม่ง มันก็ปนไปกับความสุขนะเว้ย ที่ได้รู้ว่า ครั้งหนึ่งได้ใช้ชีวิตไปกับมึงอะ
ทุกเวลา ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ในวันนั้น มันช่างแสนมีความหมาย กับฉัน ทุกภาพความทรงจำเก่าๆของเรา ที่ได้ร่วมกันมาในวันนั้น จะไม่จางหายไป จะเก็บเอาไว้แม้มันจะผ่านมันนานเท่าไร ฉันยังจำตลอดมา จะเก็บเอาไว้ทุกความรู้สึกที่มีให้กันในวันนี้ ขอบคุณเธอนะ วันนี้ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเราจะจากกันห่างกันไกลแค่ไหน สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากให้เธอได้รู้ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ไม่เคยเลือนหายไป อยู่ข้างกันทุกเวลาในยามที่เธออ่อนล้า รักเราไม่มีวันจางหาย อยากให้เธอจำเอาไว้แม้เราจากกันไปแล้วและจะหากว่าเธอได้ฟังบทเพลงเพลงนี้ในวันที่เธอเหงาหรือวันที่เธอเศร้า อยากบอกเธอให้รู้เอาไว้ ว่าเธอยังมีฉัน อยู่ตรงนี้ไม่เคยเลือนหายไป อยู่ข้างกันทุกเวลาในยามที่เธออ่อนล้า รักเราไม่มีวันจางหาย
ในทุกช่วงเวลากูผ่านกันมาอาจจะมีน้ำตาหรือหัวเราะเฮฮาถ้ามึงมีปัญหากูก็พร้อมปรึกษาพวกมึงเหมือนนางฟ้าได้เป็นประกายออกมาตอนนี้ฤดูสุดท้ายกำลังจะหมดกลับไปนั่งทบทวนเรื่องราวสุดท้ายในวันที่จบมึงกูเพื่อนกันในตอนสุดท้ายที่เราต้องจากรักพวกมึงเสมอและเจอกันไอ้เพื่อน
ขอบคุณเธอนะ วันนี้ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเราจะจากกันห่างกันไกลแค่ไหน สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากให้เธอได้รู้ ว่าเธอยังมีฉันเธอเก็บเอาไว้ แม้อยู่ตรงนี้ไม่เคยเลือนหายไป อยู่ข้างกันทุกเวลาในยามที่เธออ่อนล้า รักเราไม่มีวันจางหาย
ผมเชื่อเลยว่าคนที่ดู MV ในวัยพวกผมนะหรือว่าทุกวัยที่เรียนจบมาแล้ว
อืม ครับผม
นะฮะ ต้อง มีความรู้สึกเดียวกันนะ
อืม
เราอยากจะรำลึกย้อนหลังไปถึงในวันที่เรากำลังจะจบมาแล้วเราได้ทำอะไรไว้ได้จารึกอะไรไว้โดยเฉพาะ
อืม
สมัยก่อนมันต้องไดอารี่นะแต่วันนี้ถือว่าเป็นเปิดโทรศัพท์คลิกเดียวนึกถึงเพื่อนได้เลยนะครับอยากให้มองสองมุมมุมหนึ่งคือหนึ่งกลุ่มของเด็กที่เพิ่งจบนะครับ
อืม อืม
มา 2-3 เดือนผลิตงาน MV หรือกึ่งหนังสั้นกึ่งละครสั้นๆเนี่ยแล้วมีเพลงประกอบแบบนี้ดนภาคดนตรีแบบนี้เจ๋งๆแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไม่สำคัญคือว่าเขาสร้างงานเขาเองเขาสร้างงานด้วยเขาเองครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา แต่ที่แน่ๆครับอย่าลืมครับผู้สนับสนุนในการหลักของเราน้ำดื่มคู่คนโคราชต้องน้ำดื่ม iFace นะฮะ
ไอเฟสครับ
น้ำดื่มคุณภาพราคาถูกมีขายตามท้องถนนแทบทุกเส้นทุกสายในโคราช
โรงเรียนผมก็มีขาย
ราคาถูกจริงใช่นะครับ
ครับ
เออ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กาแฟอะไรที่คุณทานแล้วคุณฟินกับชีวิตฟินกับรสชาติกินแล้วบ่งบอกความเป็นคุณต้องบอสกาแฟนะครับอยากจะผลิตสื่อโฆษณาต้องวรเทิงเอเวอร์ไทซิ่งรับผลิตสื่อโฆษณาครบวงจรทุกรูปแบบวรเทิงเอเวอร์ไทซิ่งโดยเฉพาะเรื่องรถแห่ของเขายืนหนึ่งในโคราชครับและแน่นอนครับ
อืม
อยากจะติดตามผมนะฮะก็ติดตามใน Facebook กุ๊กตัวกลมอารมณ์ดี
ตู่แม่โขงฮะชื่อเฟซคือตู่แม่โขง
ครับ และแน่นอนครับติดตามช่องของเราทาง natapong beer กับรายการจิ๊กโก๋คุยเพลงกู
คุยเพลงกูละงึด
ละเงิน
จิกโกมานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กู ละงึด